สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับเขยหล่านะพ้อกันในวันที่ วันที่เท่าไดน้องน้ำมื้อนี้
สบายดีป่ะลุง
วันที่เก้าหรือวันที่สิบ
วันนี้วันที่เก้า
วันที่เก้าสิงหาพี่น้อง
วันที่เก้า
ป๊าดเบิ่งแน่
วันที่เก้าวันปีสองพันสิบห้าเดือน
เดิน
เดือนสิบเหรอหรือเดือนไหน
เดือนแปด
เออเดือนแปด
โอ้ยเดินชิปนะ เดินชิปมีแต่เกี่ยวเข่าเลยเฮ้ย
วัน
เออ
วันที่เก้า
เดินแปดเออ
เปิดตรงนี้สิ
เดือนแปดปีสองพันสิบ
แม่
เสียง
ห้าตอนเวลาเจ็ดโมง
แม่ยังมันมันห่อนอยู่ลูกเปิดรถเอาใส่รถเปิดเปิดนี่เปิดเปิด
อะไร
คือบ่ต้มน้ำอ้ายนั่นคือบ่ต้มน้ำกันนะ
โง่นะ
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง
ต้มกับญาติกันต้มอีกโอ
ตอน้นี้เป็นเวลาเจ็ดโมง
ย จากนาที
ตื่นมาอีกให้ก็ตื่นมา เมื่อประมาณชั่วโมงหนึ่ง
มันก็ตื่นมาชั่ว สมุนละมุนวุ่นวายพี่น้องมื้อนี้เป็นวันพระเนาะ
ตื่นมาบ่มีแนวกินลวกมาม่ากิน
วันพระเด็กๆก็เลยบ่อยากกินแนวมีชีวิตเพราะว่า พากันกินอาหารญี่ปุ่น
กินอาหารเนี่ย
ไม่พี่โตโน่กิน สิ่งมีชีวิต
ละสองห่อเว้ย
ทะเล
อะไร
รสต้มยำทะเลหม้อไฟ
ของใคร
เออพี่โตโน่กินของทะเล
ของใครของนู่เหรอ
แล้วกินดี
อันนี้ของ
อันนี้ของใคร
อันนี้ของมินนี่
รสต้มยำ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
เอ้า
จัมโบ้
มินนี่กินของทะเล
เนาะเออ
อะไรมันหาไม่เจอวะ
พากันกินอาหารญี่ปุ่นหมด
อันนี้อันนี้ค่าอันนี้ค่าสัตว์นะเหมือนค่าสัตว์เลย
อ่ะมันก็อยู่ทางนั้นเด้ลูก
กินของทะเล
หาไม่เจอได้มันก็อยู่นำกันนะ
เนี่ยมันอยู่คนละแพ็คเลย
ไม่เห็น เห็นแต่สีแดง
โอ้ย
กับสีเขียว แล้วมันอยู่ใน
เออมันอยู่นำกัน
มันอยู่ในรถสีเขียว
ไอ้โน่พาน้องๆกินมาม่าว่าซั่นไอ้ทิวก็กินมาม่ากันบาดเนี่ยเอาลงไป
เอาลงไป
วันพระก็ต้องกินมาม่าเพิ่นว่า
เออวันพักกินแต่เส้นไม่กินสัตว์
นั่นเนี่ย
ใช่
มันอยู่เรื่องนั้นอะ
ฮ้อนแล้ว
โอ้
เห็นไหม
อยู่เพื่อนนั้นนะกินเบิร์ดหนูอะ
หมดห้าน
มันยังเขียวแกะเว้ย
ไอ้โน่ว่าคันอยู่เฮือนเฮาน่ะกินหมดห้าน อิหยังลูก
กินเบิร์ดก่อนอยู่เพื่อนนั่นหรอวะ
ตัวก็ให้ผู้สาวตัวซื้อให้กินผู้มีผู้สาวโทรมาหากูมื้อ
เอ้ยเราว่าสิ
นี่
เนาะเรามีภาษาก็เรียกแน่เนาะ
อ่า
เรียกมาม่าแน่เนาะว่าจะเก็ตสองเก็ตเนาะ
อ่า
ว่าจะมาเห็นเอ้
นี่เนาะ
ยเอ้ย
กับข้าวเฮาก็มีอยู่พี่น้องแต่ว่าเด็กน้อยบ่อยาก คั่วจิหล่ออ่อมหอย ปิ้งปลาปิ้งกบ มาพี่น้อง
นั่นแหละ ดูกัน
อาหารญี่ปุ่นมันซ่ากินตัวผู้มันสุกก่อนนี่
โอ้ย
เนาะลุง
ครับผมสวัสดีครับแล้วทานข้าวผม
มื้อนี้เบิ่นผ้าลายท้าทายขนาดเลย
ครับ วันนี้เรียนแนวกินข้าวเหนียวที่หนึ่งนะเป็นลูก
เป็นรูปอีสานวันนี้
อีสานที่หนึ่ง ลูกอีสาน ไม่จ้ำไปบนนั้นนะ เหมือนในคลิปมันไหนจ้ำจนอะไรอะไรนะกระโตกสปลิวเลย
เออ ก็ตบบินเลยบ่
แตกนะ
เตรียมตัวถ้วยแตกเลย
จ้ำปลาแดกจน ถ้วยบิน
เฮ็ดให้มันนั่นเนาะ
มันแทบให้
เฮ้ยน้องนี่อาหาร อืมเขาก็ได้กินเหมือนกันนี่ไหม
<laughs> โอ้กินกินข้าวตากแดด
อืม
มันหนาวอากาศหนาว
อากาศหนาวช่วงนี้
<laughs>
น้ำหมอกลงแต่เช้าเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้ยซ้ำสิฮ้อนเนาะลุงเนาะ
จำเปียกต้นข้าวหมดเลย
บ่ต้องยับไปแล้วลุงให้หน่อยยับไปแล้วก็พอ
มา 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 อืม
พอเลย มาเด้อพี่น้อง
อันนี้พี่โน่ ออมยังนี่หอย
อ่อมหอย
แค่
ชุบยากกินไม่เป็น <laughs> ถ้าเอามาแค่โอเคอยู่
<laughs> ผมบ่คักเลย
หรอ
อืม
มัน ไม่เกลียดกระจุบเลย
มันอยากมันลงครัว
เนี่ย
เรามันเคยแล้วเรานะ
อืม
เขาเคย
อ๋อตก ฮ้อนนี่เหรอ
ครับ แล้วว่าพายุเข้ามันไม่ถึงเราสักทีเนาะ
อืม
ไม่ได้ผ่าน
มีแต่ เมฆก็จนสิบ่มี
ครับ
อืมผ่าได้
มื้อนี้เบิ่งแล้วแดดมืดมื้อ
อืม เมฆข้างบนฟ้ามันไม่มีเลย
แต่ทางนั้นละลายจักว่ามันออกทางผู้บ่จักแถวเฮานี่มันบ่ออกบ่จักแหละ มันบ่ลาย
น่าจะอ๋อเมื่อคืนมันอยู่ตรงกลางนี่เอง
ลายนะเนาะ
อืม
แต่บ่ฮู้ว่า
นี่มันเนี่ยด้วยเนี่ย
อีหยัง
จิกนี่แหละถ้าดูไปแล้วพอจิกมันเริ่มออกมาจนบานแล้วนะ
ก็ยางอยู่บ่จักเนาะ
ดอกน้อยอ่ะ อืม
เขาเจ้าเอาหมดแล้วบ่จักแหละ
ที่ตรงไหนมันเปียกๆ ซุปเป็นไหมพี่โน่ผมซุปไม่เป็นนั่นเนี่ย ถ้าแกงหอยแล้วผมยอมแพ้เลยเนี่ยถอย
ไม่ได้กินบ่ลุง
ที่บ้านมีแต่ผัดมันก็เอาไอ้นั่นจิ้มเอานั่นแหละ
อืม บาทเดียวมันก็ออก
อืม เห็นแต่ขายตามตลาด ตามตลาดก็ อันนั้นไม่ค่อยมีหรอก ใส่ยัดแต่ข้าว ง่าย
หอยมันก็มีบ่
อืมจุบไปหอยมันผอมแล้วบางทีก็ยัดข้าว
อืม
ว่า
เออมันหลายมือหรือบ่จัก
ไม่รู้ จุบมาเงี้ยผอมหอยมันผอม ไม่อร่อย ร้านมีแต่ผัดแล้วเนี่ย ตัดแล้วตูดแล้วผัด
ผัดกะเพราหอยเนาะ
ครับใส่นั่นน่ะ
หอยเชอรี่ หอยก๊อกกี้
ใส่โหระพา
อืมผัดเผ็ดผัดหยังเนาะ
ใช่ผัดมันผัดหอยต้องใส่โหระพานะ
นี่มันยังแซ่บแบบข้าวผัดหอยลายอ่ะดิ
ได้
ใส่หอยละพา
ครับ
หอม
หอยก๊อกกี้อะไร
หอยกี้เหรอ
ผัดได้หมดหอยยังไปเลย
อืม หอยกี้เห็นตอนนั้นเกี่ยวข้าวปีที่แล้วที่ว่า ผมลาบให้ลุงแหล่กินเห็นไหมน่ะ จนจิตใจไว้ต้องพาไปงมคิดถึงบ้านเลยไหมน่ะ
อยู่ของหลายเนาะ
<laughs> ครับ ไปมุดเอาก็แน่นอนของเขาจริงๆเลย
เอาอย่างมือค่ะ
อืมผมไม่กล้าที่ไหน
อืมมันบ่จักทำ
ผมแค่ลูบๆเอาข้างๆหินแค่นั้นแหละ
ว่าในมือยังอยากฆ่า
อืม อืมของแซ่บ แต่ปลาเนี่ยตอนนี้กำลังสวยนี่ขนาดเนี้ย
พอดีกินเบ็ดดีนะเนี่ย
ครับเนี่ย
มันห่าวขนาดได้ทำ
นี่ขนาดเนี้ย
เอาเงินคือไปพลัง
ถ้าบ้านผมรุ่นเนี้ยโอ้สบายเลยเนี่ย
กินมาม่าบ่บัดนี้ เอาใส่ให้ น้องน้ำเด้อ
อย่าใส่เยอะเนอะน้ำมันใส่แค่พอดีพอดีไม่ต้องใส่จนล้นนะ
เดี๋ยวมันสิรสชาติบ่มี
อืม ให้มันเดือดก่อนเด้อ
อีกอีกร้อยวินะ
มันพดแล้วมันพดแล้ว
อืมต้องให้มันเดือดนะ
ถ้ามันพดแล้วเอาได้ถ้ามันยังอายบ่ทันพดอย่าเพิ่งเอาได้มันสิบ่สุก
อืม อืม ปึ๊บ
ตัวนี้
กำลังสลมุนวุ่นวายพี่น้องนะ เอาดีๆเด้อ
ฮอนฮอน วอดมาเอาแม่มันสิถ่ายอยู่
ใช้ดู พอแล้ว
ยังมัน
มาสิบีบให้มะ
เนี่ย
พอบ่ ถอดออกไผ่นะ
ถอดเลย
ถอดแล้วโอเค
วอดมาเอาเด้ออ้วน
ปิดแบบวิธีใหม่
ใส่ลูกใส่
เป็นเหี้ยอะไรกับโลมันเป็นเหี้ยอะไร
มาส่งกันน้องเร็วมาเร็วมาหนึ่งสองสาม
ปลาบักหมี่จ้ามโม
เออเต้ามา
อยากสูง
มาม่าเขาลัด
ไปอีกก็ไปอีกนะ
กระปุกมาเลยบอกให้แม่จ่ายด้วยหน่อยเด้อ อ้าว
มอซี่สูงเท่าไหร่
สูง ร้อยยี่สิบ
ไอ้หรอ ไม่ใช่ใช่ร้อยหกสิบ
จะไล่
นี่ เป็นไงนี่
อะไรเจ้าสูงเท่าไหร่
คอ
หืม
คอมั้ง
น้องน้ำสูงเท่าไหร่
เคยวัด ร้อยสี่สิบ
เราจะไม่
ร้อยสี่สิบบอก
เราจะไม่รังเกียจ
โอเค
เราจะกินเส้น
อ้าวเท่า
สรุปไม่รู้ว่า
ร้อยสามสิบแปดหรือร้อยสี่สิบ
เออ
วัดนานหรือยัง
มาแล้ว
โอ้ตอนนี้น่าจะร้อยสี่สิบกว่าแล้ว มันยังบ่สุกเลยหรอย
ไม่ใช่
ห้องก็ปิดไว้นาทีเดียวสิไปกินเลย ห้านาทีพุ่นจังไปกิน
เอา นี่หากิน
พี่ช่วงกินเลยลูกอ่ะ
เอาละ เอาละ ชิมเจ้าอย่าพาไปกินเด้อลูก
ข้านี่ถูกข้าพ่อ
วันนี้เอาไปกินเลยเดี๋ยวจุ่มยำ ไอ้บ้าไปใส่ กูสอบตาย กูย่างกับลูกพี่ก็
ท้าวมังกรเมื่อใส่บาตรน้ำแม่พี่น้อง ไอเทนกับเมื่อ สองไอ้น้องสองไอ้น้องผู้หญิงนี่บ่เมื่อ เข้าวัดบ่ได้สองไอ้น้องผู้หญิงนี่ สองไอ้น้องผู้ชายเข้าวัดได้ซุมนี้เข้าเลยฮ้อน ก็เลยบ่เมื่อ
ไม่เคย ถึงแม้จะไม่ไปเข้าวัดแต่ก็เคยเข้านะ ไม่ได้เป็นคน ไม่ดีขนาดนั้น แล้วพี่
แดดพี่น้องเอ้ยแดดอะไรหรอ ช่วงนี้ก็แล้งมาอีกแล้วกลับมาแล้งแบบ ฝนบ่ตกเนาะเมื่อคืนก่อนนะคืออยู่ตกมา แต่น้อยเดียวเมื่อคืนนี้ ดาวเต็มท้องฟ้าเลยคืนว่าฝนสิตกวันพระใหญ่ก็บ่ตก ข้าวก็เริ่มแห้งเริ่มหยังครับแล้วบัด บ้านเฮาคันฝนตกมาก็แป๊บเดียวน้ำก็ไหลว่าพอฝนบ่ตกแป๊บเดียวก็แห้งเด้มัน มีขี้ดินเนาะ มีแต่ดิน ทางก็บ่แห้งหมด
พี่โตโน่อะมีทุกชื่อ ไอชื่อโตโน่จีโน่ แล้วก็มีนก
คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี